นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นโทส สีใหม่นะคะ ก็ใบเขาก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะสะพายก็ได้นะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของเขานะคะ ด้านในของเขาจะเป็นหนังนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหนังสีแดงนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นช่องซิปหนึ่งช่องนะคะ ช่องซิปตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะ ตัวนี้จะเป็นผ้านะคะ แต่ตัวกระเป๋าตรงนี้จะเป็นหนังสีแดงนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีตัวล็อกกระเป๋ามาให้นะคะ เป็นล็อกแบบนี้ เดี๋ยวนุ่นทำให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวล็อกกระเป๋าแบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันนะคะ ขนาดกระเป๋าเขานะคะ ปากกระเป๋าจากฝั่งหนึ่งนะคะ ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะ ประมาณ 18 นิ้วนะคะ ส่วนความยาวของเขานะคะ ประมาณ 11 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะประมาณ 11 นิ้วครึ่ง ฐานกระเป๋าเขาก็กว้างประมาณ สักครู่นะคะ กว้างประมาณ 6 นิ้วนะคะ ฐานกระเป๋า นี่นะคะ ส่วนความยาวของฐานกระเป๋าเขาตรงนี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้ ประมาณ 13 นิ้วนะคะ ประมาณ 13 นิ้วนะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ